สำหรับนี่นะครับก็คือขนมที่ย่างสุกแล้วนะครับ เรา จะไปดูขนมที่เพิ่งสุกใหม่ๆนะครับเพิ่งถึงยกออกจากรางนะครับ น่ากินเชียว นี่คือขนมที่ยังเป็นน้ำเลยครับ